สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มาชมพระกันนะครับ นี่นะ อ่าเป็นรายการละสองร้อยบาทนะครับ อ่า รวมส่งนะครับไม่มีเก็บเพิ่มเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะ นี่นะ <coughs> ด้านหลังจะเป็นลายเซ็นนะ เป็นสอพัฒนกิจนะฮะ ขนาดจัมโบ้หน่อยนะค่อนใหญ่หน่อยนะ ของต่อมาน่าจะเป็นที่เดียวกันนะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ฮะ สอเสือเหมือนกันนะครับ อ่ารายการที่สามนะครับนี่ องค์นี้จะเนื้อจัดหน่อยนะ นี่ครับ ต่อมาครับ รายการที่สี่นะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ รายการที่ห้านะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จประมาณเก้าชั้นนะครับ มียันตรงนี้นะ ด้านหลังจานยันอีกนะครับ รายการที่หกนะครับ นี่ เป็นสมเด็จอย่างนี้นะฮะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ รายการที่เจ็ดนะฮะ นี่นะ รายการที่แปดนะครับ นี่ รายการที่เก้านะครับ ด้านหลังเป็นยันนะฮะ รายการที่สิบนะครับ เหมือนกล้องไม่ซูมแล้วนะ เดี๋ยวผมเช็ดหน้ากล้องหน่อยนะ ขออนุญาต นี่อ่ะ ยังมีคราบอยู่นะครับ นี่รายการที่สิบเอ็ดนะ ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะ คล้ายพิมพ์วัดเกตนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ การที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้านะครับ นี่ รายการที่สิบหกนะ รายการสุดท้ายนะครับรายการที่เจ็ดนะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นมัดเกตนะครับ นี่นะด้านหลังปั๊มตายางไว้นะ รายการละสองร้อยบาทนะครับรวมส่งไม่มีเก็บเพิ่มแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ